เอาออกมาถ่ายทางนอก บาดนี้บ่ต้องโซเลกันเด้อฮู้จักความจริงแล้ววันนี้ไปเฮ็ดอิหยังบาด โบสถ์ก็อยู่นี่เจดีย์ก็อยู่นี่วิหารก็อยู่นี่ศาลาก็อยู่นี่ รวมมิตรเลยบาดนี้ มื้อใดก็สันเขาเถียงกันไปเฮ็ดอิหยังศาลาศาลากันว่าศาลาคือมีมุกซั่นบ่จังว่า มันมุกโบสถ์ตัวหั่นน่ะว่าซั่นว่า
ครบอยู่ในอันเดียวกัน
เออได้แล้วอยู่ในอันเดียวกันครบเบิด
ครับผม
เออฮู้จักแล้วบาดนี้โอ้นี่ตัวเจดีย์ว่าเล็กสักล่างนี่เห็นบ่
บ่ครับตัวเจดีย์เล็กสักล่างนี่ให้ได้ขึ้นครับผม
นั่นละนั่นละตัวเล็กสักล่างนี่
แม่นครับผม
โอ้มันยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้าง บารมีเพิ่นเป็นของราชทานมาซั่นว่า ของราชทานของหลวง ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้งามแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ อาจจะถ่ายไปส่องแสงอาทิตย์นี่เด้อ เบิ่งคร่าวๆให้เบิ่ง โอ้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำได้เพิ่นสร้างได้สะอ่อน เอาสิมาเฮากันหยัง สิมาเฮากันหยัง โบสถ์ก็อยู่นี่เจดีย์ก็อยู่นี่วิหารก็อยู่นี่ ศาลาก็อยู่นี่ รวมกันหมด นี่ได้แบบส่งแปลนมันเนาะ แบบแปลนที่เป็นเฮ็ดไว้ นี่เป็นแบบแปลนที่เขาทำไว้ ชื่อว่าวัดสวนป่าศรัทธา วัดสวนป่าศรัทธา โอ้งามงามเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งไกลๆคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายเบิ่งไกลๆให้ นี่ครับเป็น ศาลาพระราชทาน ขององค์ชายชื่อวัดสวนป่า ศรัทธา รามหรือว่าจังใดเดี๋ยวสิเบิ่งไปอีกทีหนึ่ง สร้างครับว่าเป็นน้อยล้านครับงบ40-50 ล้าน ครับที่เพิ่นได้สร้างกันขึ้นวิน มันสิออกมาแบบใดก็เป็นสวนป่าสวนน้อยๆธรรมดา ข้างกับป่ายางคือกัน นี่ก็เป็นป่าบ้านใหญ่ป่าบ้านดกดอก งบประมาณหลายว่าของพระราชทาน แม่นหยังแม่นหยังแม่นหยังพากันนำกันไปหยังจะกัดกันเด้อ ห้ามกัดกันเด้ ไปนำกันดีๆเด้ แล้วเราเลยเห็นมุมนี่ก็ยอดพุ่นละครับสูง งาม เดี๋ยวไปเบิ่งไปวัดกันซื้อวัดว่าจังได นี่ครับซื้อวัด วัดสวนป่า องค์ศรัทธาถวาย วัดสวนป่าองค์ศรัทธาถวาย วัดหลวงกับตะพ่อม วัดองค์ศรัทธา วัดสวนป่าองค์ศรัทธา รู้จักซื้อวัดแล้วเนาะ เพราะเพิ่นสร้างได้เป็น40-50 ล้านนะแม่ แต่พุทธรูปองค์เดียวก็30 ล้านแล้ว เอาอนุโมทนาสาธุไทยคุณโยมเบิ่งเนาะ